Good Morning Podcast จะเช้าสายบ่ายเย็น เราก็ Good Morning Build Energy ด้วยสาระ Good Good กับผมวุฒิเพ้งเจ้าของ YouTube Channel ProsShare
Brought to you by ภัตตาคารลิมกวงเม้งสามย่าน สืบสานอาหารจีนโบราณกว่า 80 ปี หมูหันหนังกรอบระดับ top 5 ลิมกวงเม้งสามย่าน Good Positive Walk สวัสดีครับ พบกับรายการ GooodMorning Podcast กับผมวุฒิเพ้งเราอยู่กับหนังสือเปลี่ยนวิธีทำงานแค่ 1% คุณก็แซงหน้าคน 99% ได้แล้ว โดยคุณโคโนะเอตาโร่ Change 1% of your working style หนังสือธุรกิจที่ขายดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่น โดย EP ที่แล้วเราอยู่ใน chapter ที่ 5 เคล็ดลับการสื่อสาร ว่าไม่เพียงแค่จำชื่อคู่สนทนาได้ เราควรต้องเอ่ยชื่อเวลาที่เราทักทายกัน คุยกัน รวมไปถึงการรับโทรศัพท์แล้วสร้างความประทับใจ first impression ด้วยการเรียกชื่อ เป็นอย่างไรไปย้อนฟังใน EP ที่แล้วกันได้ครับ ส่วน EP นี้เรายังอยู่กับเคล็ดลับการสื่อสารที่เพิ่ม productive กับเคล็ดลับการเดินผ่ากลางออฟฟิศ การเดินผ่ากลางออฟฟิศแล้วเพิ่มการสื่อสารกันได้อย่างไร ตามที่ผมเคยเห็นในหนังญี่ปุ่นออฟฟิศเขาเนี่ยจะเป็นโต๊ะไม่มี partition แล้วก็เรียงกันไปเรื่อยๆ และตามธรรมชาติเราก็จะเดินเลาะกำแพงไปที่โต๊ะของเรา แต่ทั้งนี้คุณโคโนะบอกว่าให้เดินผ่ากลางออฟฟิศคือระหว่างโต๊ะสองข้างของเพื่อนร่วมงานของเรา นั่นจะทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้อื่นได้ ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียสนทนา อาจจะทำให้เกิดไอเดียระหว่างการเดินไปที่โต๊ะของเราได้ การเพิ่มปฏิสัมพันธ์ระหว่างพนักงานก็เป็นไอเดียเหมือนกับฝั่งตะวันตก ที่เขาบอกว่ายิ่งเพิ่มปฏิสัมพันธ์กันเท่าไหร่ โอกาสของการเกิดไอเดียก็จะมากขึ้นไปด้วย ดังนั้นก็จะมีพื้นที่ Public Space ในออฟฟิศมากขึ้น อย่างแผนที่พื้นที่การชงกาแฟก็จะทำให้คนหลาย ๆ แผนกได้มาเจอกัน โดยที่เพิ่มขนมเพิ่มกาแฟให้คนได้รู้สึกอยากมาทาน เหมือนอย่างที่เคยได้ยินกับออฟฟิศดัง ๆ พวก Google Facebook รวมไปถึงหลายบริษัทก็สร้างคาเฟ่ขึ้นมาเลย ให้คนได้ไปนั่งจิบกาแฟได้เจอหน้ากันได้คุยกัน แล้วก็เป็นเทรนด์ของการทำออฟฟิศในช่วงที่ผ่านมา ทลาย partition เอา partition ออกไป และเปิดเป็น Open Office Plan ไม่มี partition สามารถทำให้คนเนี่ยเห็นหน้าเห็นตาในระหว่างการทำงานกันได้ รวมไปถึงการที่เรามี co-working space ที่ให้คนที่ทำงานอิสระได้เจอกันได้คุยกันแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน แล้ว spark ไอเดีย ในเคล็ดลับต่อมาให้ใช้คำพูดเชิงบวก คุณโคโนะก็เล่าในแนวของวัฒนธรรมญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นที่เขาใช้ที่มีความเกรงใจระหว่างกันค่อนข้างสูง ดังนั้นภาษาที่เขาใช้ก็จะเป็นว่า ขอโทษที่รบกวน คุณโคโนะก็อยากจะตอบกลับไปว่า ผมไม่ได้ลำบากอะไรเลย หรืออย่างประโยคที่บอกว่า ขอบใจนะที่ช่วยทำงานให้ คุณโคโนะอยากตอบตรงๆไปว่า อย่าทำเหมือนผมเป็นคนไม่ได้เรื่องได้ไหม บอกตรงๆก็ไม่เข้าใจว่าในบริบทนี้ทำไมคนญี่ปุ่นถึงคิดกันแบบนี้ ทั้งนี้เขาแนะนำก็คือพิถีพิถันในการใช้คำพลิกแพลงสื่อสารเชิงบวก ให้เปลี่ยนจากขอโทษที่รบกวนเป็นขยันจังเลยนะ หรือพอใจกับผลงานคุณจริงๆ ถ้ามาในบริบทแบบไทยๆของเรา คนไทยเราจะไม่ค่อยชอบชมกัน ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นลูกน้อง แต่พอทำผิดเนี่ยแล้วด่าเลยนะครับ หลายๆคนคงเคยรู้สึกแบบนี้มาว่า อะไรอะไรกูก็ผิด ผิดเสียทุกอย่าง ไม่เคยทำดีให้ถูกใจบ้างเลยเหรอ มีเหตุการณ์หนึ่งครับ คุณแม่ผมเนี่ยถามถึงลูกน้องผมคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกของคนที่รู้จักมาฝากทำงานด้วยกัน เขาถามว่าลูกน้องคนนี้ทำงานเป็นอย่างไร ผมก็บอกว่าก็ดีนะ ก็ทำงานใช้ได้ไม่เลว แม่ผมตอบว่าอย่าไปชมอีนะ เดี๋ยวมันเหลิง เอ้า อันเนี้ยผมไม่เห็นด้วยอย่างแรงเลยครับ เพราะว่าการที่เราไม่ได้ชมเขา แปลว่าเขาไม่รู้ว่าสิ่งไหนที่เขาทำเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ดังนั้นเราต้องเริ่มชม ต้องรู้จักชมกับคนที่ทำงานให้เราทำงานร่วมกับเรา เขาจะได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำต่อไป คุณโคโนะจะมีเคล็ดลับที่พูดถึงเรื่องคำชมมาใน EP ต่อๆไปนะครับ ในปรัชญาเอเชียของเราก็มีนะครับ 5 คำต้องห้ามที่ห้ามพูด ห้ามพูดออกไปและห้ามพูดกับตัวเอง คำแรก ยาก คำว่ายากแม่งบล็อกเลยว่าเราจะไปทางไหนไปไม่ถูกและไม่ต้องทำและยาก คำที่2 เหนื่อย เหนื่อยปุ๊บพูดปั๊บเราหมดแรงเลย ไม่มีแรงอยากจะทำ 3 ขี้เกียจ โอ้รู้สึกว่ามันไม่รับผิดชอบเลย ไม่อยากจะทำอ่ะ ขี้เกียจอ่ะ 4 เบื่อ ไม่คิดจะเรียนรู้ต่อไปแล้ว เบื่อ ไม่อยากทำ 5 ทำไม่ได้ โอ้ รู้สึกปิดกั้นแล้ว ไม่ทำแล้ว ไม่ทำ ทำไม่ได้แล้ว ดังนั้นเปลี่ยนคำพูดให้เป็นคำพูดเชิงบวกนะครับ คำว่ายากกับทำไม่ได้เนี่ย ลองเปลี่ยนมาเป็นทำอย่างไรล่ะ จะต้องใช้วิธีไหนในการทำล่ะครับ เหนื่อยเปลี่ยนเป็นเป้าหมายของเราคืออะไร สุดท้ายปลายทางของเราคืออะไร เราจะมีแรงฮึดสู้ขึ้นมา นอกจากนี้เหนื่อยกับขี้เกียจ อยากให้พูดคำนี้ว่า พักก่อน เดี๋ยวมาลุยกันต่อ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมา ส่วนคำว่าเบื่อ ลองมาคิดในมุมมองว่าสิ่งที่เราเบื่อที่จะทำเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรบ้าง เราได้เติบโตอะไรบ้าง อย่างที่คุณโคโนะพูดในบทเคล็ดลับการใช้คำพูดเชิงบวกนะครับ คำพูดกำหนดพฤติกรรม สะท้อนความรู้สึกของตนเองต่อผู้อื่น และนี่ก็คือ GooodMorning ใน EP ที่ 41 โดยใน EP ต่อไปเราจะไปสู่ chapter ที่ 6 เคล็ดลับการบริหารเวลา Time Management ในสไตล์ญี่ปุ่นแบบคุณโคโนะเป็นอย่างไรไปฟังกันได้ แล้วเจอกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ให้กดติดตามเลยครับ กด Subscribe ที่ YouTube Channel ProsShare รวมถึง Podcast ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify Podbean Google Podcast และ Blockdit และพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage GooodMorning Podcast Good มี O 3 ตัว มีคลิปดีๆ ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วเจอกัน GooodMorning Podcast.